끼끼 귀요미 끼끼 귀요미
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าพบกับพวกเราอีกแล้วครับกับทีมงานตะลอนหร่อย
กับหนังสือพิมพ์สุราษฎร์ สามร้อยหกสิบองศาค่ะ
วันนี้เราเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าหลังจากเทปก่อนๆฉบับก่อนๆเราไปร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามาเปลี่ยนกับร้านใจกลางเมืองกับแนวขนม
เพิ่มความหวานต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับผมเขาเรียกว่าขนมอะไรนะครับ
ขนมชิฟฟ่อนค่ะ
ชิฟฟ่อนนะครับอยู่ใจกลาง อยู่ใจกลางสุราษฎร์เนี่ยครับ ซอยทางเข้ามาน่าจะเป็นซอยเขาเรียกอะไรครับเซ็นเตอร์พอยต์ครับ
เซ็นเตอร์พอยต์ใช่ค่ะ
โอ้โหเซ็นเตอร์พอยต์ครับเซ็นเตอร์พอยต์ไม่น่าเชื่อว่าสุราษฎร์มีเซ็นเตอร์พอยต์ออกมาเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไป
อ่ะ เข้าไปดูดีกว่าว่าในร้านมีขนมอะไรบ้าง
ดูในร้านดีกว่านะคะ ตามมาค่ะ
귀요미 삼 더하기 삼은 귀요미 끼끼 귀요미 끼끼 귀요미 사 더하기 사도 귀요미
ครับเราเข้ามาในร้านกันแล้วนะครับตอนนี้
เป็นไงคะบรรยากาศในร้าน
ว่าของอบอวนไปหมดเลยครับ
ค่ะ
ชวนอยากกินเหลือเกินตอนนี้
ค่ะ
แต่จากการเข้าดูแต่จากการเข้าเข้ามาดูในร้านนะครับคือไม่ได้มีแค่ขนมชิฟฟ่อนนะครับมีอื่นๆอีกมากมายครับทั้งเค้ก โอ้โห มีเค้กอะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเรารอถามพี่เจ้าของร้านดีกว่าค่ะว่ามีเค้กอะไรบ้าง
เค้กช็อกโกแลต แต่จาก แต่จากการที่ผมเห็น น่ากินทุกอย่างเลยครับเดี๋ยวเราต้องหาเจ้าของร้านก่อนครับว่าอยู่ที่ไหน
ค่ะ
เราตามหาครับ
ค่ะ
손으로 내
อ่าเจอแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะนี่คือพี่เจ้าของร้านนะคะขอให้แนะนำตัวก่อน
ค่ะ พี่ยะค่ะพี่ยะค่ะแต่ชื่อ พี แอนด์ พี นี่เป็นลูกสาวค่ะพิมพ์กับแพร
귀요미
ค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะซื้อฝาก
นี่ครับ
ค่ะเป็นตัวชิฟฟ่อนเค้กอันนี้จะยังไม่เต็มกล่องกล่องนึงมันจะเป็นสิบชิ้น
มีหลายรสชาติ
ค่ะหนึ่งกล่องค่ะจะมีหลายรสชาติค่ะ
มีหลายรส แต่แต่ใครชอบแบบรสเดียวก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะแยกชิ้นก็ขายก็ชิ้นละสิบบาทถ้าเป็นกล่องนี่ก็สิบชิ้น
ได้ใช่ไหม อืมเรียกชิ้นก็ขาย
สิบชิ้นก็หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับไม่แพงครับไม่แพง
เห็น แล้วมองเห็นในตู้นี่มีหลายเค้กเลยขอแนะน
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนหมดเลยนะคะแต่ว่าจะมาแต่งหน้าอันนี้เป็นหน้าเนยสดอันนี้เป็น choco banana choco banana นี่คือจะเหมือนคล้ายๆบานอฟฟี่แต่ที่นี่จะจะใช้ เอ่อเนื้อเค้กช็อกโกแลตถ้าบานอฟฟี่นี่จะเป็นโอริโออันนั้นช็อกโกแลตหน้านิ่มฝอยทองบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ ค่ะ
นี่นี่คือ
อันนี้เป็นเยมโร
นี่คือเป็นชิฟฟ่อนหมดเลยเหรอครับ
ค่ะเนื้อชิฟฟ่อนหมดเลยแต่ว่ามาแต่งหน้า
อ๋อผมนึกว่าเข้ามาที่แรกผมนึกว่าเป็นพวกเค้กอย่างอื่นด้วย
เค้ก อ่าไม่ใช่เป็นเนื้อเนื้อเค้ก
อ๋อ
ำเค้ก
แต่เป็นเนื้อชิฟฟ่อนเค้กเนื้อชิฟฟ่อนนี่คือเป็นเนื้อเค้กที่มันจะไม่มีเนยเป็นส่วนผสม
อ๋อเนื้อชิฟฟ่อนเค้กหมดเลย
ถ้าเป็นเนื้อเค้กอย่างตัวอื่นอย่างเงี้ยมันจะมีเนยแต่ตัวนี้มันจะนุ่มแล้วก็จะไม่มีเนย ไม่มีเนยเป็นส่วนผสมค่ะ
ไงคะคุณวุฒิ
นี่ เหลือบมาเห็นของสวยๆงามนี่นี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นคุกกี้ค่ะคุกกี้อเมริกันอันนี้ไอเดียลูกสาวคือเขาจะตกแต่งแบบสไตล์ก็ธรรมดาเป็นกล่องธรรมดาแล้วเขาก็เน้นเออเป็นลูกค้าเด็กๆอะไรอย่าง
อ่า ผมว่านี่ตรงกับเทศกาลเลยนี่สามารถให้เป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่งแต่งก็
แล้ว
สวยมาก
ทางมาร้านก็ สะดวกนะคะค่ะ
ไม่ไม่ลำบากครับไม่ลำบาก
ใช่ค่ะ
ก็รู้จักกันดีซอยเซ็นเตอร์พอยต์
เซ็นเตอร์พอยต์ค่ะ
ค่ะข้างโรงเรียนเทศบาลหนึ่งค่ะ
ครับผม
ค่ะถ้าลูกค้าต่างจังหวัดมาไม่ถูกส่วนใหญ่เขาก็จะโทรมานะคะ
เทศบาลหนึ่ง
อ๋อครับ
มา
내 거 다른 여자랑 말도 섞지만 난 네 거, 난 네 거 새끼손가락 걸고
ทีนี้เรามาถึง
มีหลายรสชาติมาก
ผมเห็นแล้วอยากชิมมากเลยเออ
ได้เลยได้เลยค่ะ
เอาเอาเอาที่เป็นรสที่ว่าส่วนตัวผมชอบใบเตย
อ่าใช่ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบใบเตย
ผมส่วนตัวชอบใบเตย ครับผม
จะเป็นลูกเป็นอะไรที่ขายดีที่สุดนะคะเพราะว่าหลากหลาย
อืม
เลยนะคะมีหลาย
ค่ะ
มี
รสชาติ
หลายรสชาติ
มีทั้งหมดกี่รสชาติครับสิบ
ปรับ ไม่ถึงค่ะแปดรสแปดรสแต่ว่ามะพร้าวอ่อนเนี่ยก็จะอร่อยแต่ว่ามันจะเผ็ดข้ามวันไม่ได้ลูกค้าก็เลยเป็นเนื้อเดียวกันกับใบเตยลูกค้าก็เออใบเตยใบเตยมันจะไม่ต้องระวังมากแต่ว่าเออรสชาติอื่นก็อร่อยค่ะ
แต่ผมพอเข้ามาร้านผมเห็นสามารถเก็บได้ถึงเจ็ดวันเลย
ค่ะแช่ตู้เย็นนะคะแช่ตู้เย็นไม่แข็งเพราะมันไม่มีเนยที่บอกว่าเป็นตัวเค้กตัวนี้ไม่
แช่แช่ตู้เย็นนะครับแต่ถ้าแช่ช่องฟิตแข็งครับถ้าแช่ช่องฟิตแข็งครับยังไงก็แข็งครับแต่ให้แช่ช่องธรรมดานะครับ
อาจจะเป็นคนชอบกินอะไรแบบแข็ง
ใช
อ๋อครับผ่มอ๋อเดี๋ยวบอกพอเอาไปแช่แล้วไหนบอกไม่แข็งไปแช่ช่องฟิตไม่ได้นะครับโอ้ไม่ได้ครับไม่ได้อ่ะเป็นว่าผมอยากชิมใบเตยนะเพราะเพราะว่าขายดีอ่ะ
ใช่ใช่ใบเตยใบเตยอ่ะน้องหลากหลายอันนี้
เตยครับใบเตย อ่ะของคุณคุณโบเอาอะไรดีครับ
ถ้าเป็นตัวนี้นี่เป็นเป็นส้มอันนี้ข้างในก็จะเป็นแยมก็จะไม่มีเนยเลยเป็นส่วนผสม
อันนี้อะไรคะวานิลา
ค่ะวานิลาน้องจะลองลองทานเป็นส้มไหมคะ
ใช่อันนี้อะไรอะคะ
นี่ครับขนม
อันนี้เป็นทูโทน
ใบเตยเขียวปีเลยครับ
อุ้ยมีแบบ
เดี๋ยวลองดูครับ
ด้วยค่ะเดี๋ยวฉันจะเปิด two-tone
นะ ขอดูใบเตยครับใบเตย
나 하고 꼭 마주
คุณวุฒิกินคำหนึ่งก็หมดเลยเหรอ
โอ้โห หนอจริงๆนี่ผมอยากกินไม่หมดแล้วแป้งนุ่มจริงๆครับ ได้รสชาติใบเตย หอมมากครับหอมมากหอมมาก หอมมากครับ
อุ้ยนี่ดูแบบมีเป็น
다른 여자랑 말도 섞지만 난 네 거, 난 네 거 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요.
โทน
절대 나 혼자 내버려 두지 않기로.
เอาครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ชิม
สดสดใหม่ๆจากเตาค่ะ
เมื่อกี้ชิมไปหลายอันเลยที่คุณผู้ชมเห็นแค่อันเดียวแต่หลังไมค์เมื่อกี้ผมประมาณสิบอัน ผมได้คำตอนนี้น้ำตาลขึ้นเลยครับ
เบาหวานขึ้นตาแล้วค่ะ
แต่แต่ชิฟฟ่อนของเขาคือจะจะจะไม่ได้ถึงหวานมากนะครับ
ค่ะรสชาติกลมกล่อม
รสชาติกลมกล่อมอร่อยครับผม
ค่ะ บอกจึงบอกได้ว่า
สุดยอดครับอร่อยจริงๆครับ
ร่อย ร่อย
อ่ะใครที่อยากจะรับประทานชิฟฟ่อนอร่อยๆรสชาติ
ค่ะ
ถือว่าสุดยอดเลยครับ
ดัง
เอาเป็นว่าให้เดินทางมาที่
ๆแวะเวียนมาได้ที่
ร้าน พีแอนด์
ร้านที่
พี ชิฟฟ่อนเค้กนะครับ
เมือง ค่ะ
ซอยอะไรครับคุณโบ
ซอยเซ็นเตอร์พอยต์ค่ะข้างโรงเรียนเทศบาลหนึ่งค่ะ
ซอยเซ็นเตอร์พอยต์นะครับ ง่ายๆครับขับเข้ามาง่ายๆเอ่อจากบรรยากาศที่เห็นเมื่อกี้ตอนผมอยู่ครับ ลูกค้ามากันเยอะมาก บางคนสั่งกันสิบกล่องยี่สิบกล่องครับ
มาไม่ทันเลย เพราะว่าราคาไม่สูงมากแต่ถ้าถือหยิบ ไปเป็นของฝากได้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว
เมื่อกี้ผมเห็นว่าบริษัทพวกบริษัทเขามา
ใช่ค่ะรสชาติก็อร่อย
ซื้อกันเยอะแยะเลยครับ คำล่ำลืออ่า
สมล่ำลือ ค่ะ
โอเคครับ เอาเป็นว่าตอนนี้
ยังไงว่า
เอ่อ
ขอไปเพิ่มความมันอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้ในถ้วยนี้ครับเขาให้ผมหมดเลย
ค่ะ
อ่าเอาว่าผมไปขอมีความสุขกับการกินสักหน่อยเอาเป็นว่าเทปหน้าเราจะไป
ค่ะ ค่ะ เราจะไปตะลอนลอยที่ไหน
เอ่อตะลอนหร่อยที่ไหนร้านอะไร แต่ตอนนี้ผมอยากให้ท่านผู้ท่านคุณคนที่ดูครับ แนะนำมาว่าเฮ้ยเราไปที่ไหนเนี่ยแนะนำเข้ามาในเฟซบุ๊กได้เลยนะครับ
ค่ะแนะนำเข้ามาได้นะคะในเฟซบุ๊ก
ว่าให้เราไป เชิญชิมที่ไหน หรือว่าท่านไปเจอร้านอร่อยที่ไหนฝากมาบอกได้เดี๋ยวเราจะพาไปตะลอนหร่อยกัน
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
สำหรับวันนี้
ก็ขอ
ต้องขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีมือเดียวนะครับ มือนี้ไม่ว่าง <laughs> เอาไปนะบ๊ายบาย
않기로.